ต้นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรอีกครั้งในพื้นที่ภาคเหนือ และเป็นอีกครั้งที่ทั้งสองพระองค์ทรงต้องเดินทางกว่า สองพัน กิโลเมตร เพราะด้วยมีพระราชประสงค์ที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปในทุกพื้นที่ให้ทั่วทั้งภูมิภาคอย่างแท้จริง ราษฎรในทุกพื้นที่ต่างมีโอกาสได้เฝ้ารับเสด็จกันอย่างทั่วถึง ทรงให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์ ประเพณี วัฒนธรรม อันเป็นเอกลักษณ์ของภูมิภาค ด้วยเส้นทางเสด็จที่ต้องลัดเลาะไปตามหุบเขา ถนนหนทางที่ขรุขระทำให้ต้องทรงเปลี่ยนรถยนต์พระที่นั่งถึงสองครั้ง แต่ทั้งสองพระองค์ก็มิทรงย่อท้อต่อการเดินทาง ยังคงมุ่งหน้าบุกป่าฝ่าดง เสด็จพระราชดำเนินต่อไป เป็นอีกครั้งที่ทรงตระหนักถึงปัญหาที่มีอยู่อีกมากมาย ทั้งเรื่องการตัดไม้ทำลายป่า ยาเสพติด และความเป็นอยู่ของราษฎรที่มีหลากหลายเผ่าพันธุ์